สวัสดีครับ
เดี๋ยวส่งให้นะจ๊ะ
กราบหลวงพ่อเส็งที่วัด ประจันตคามแขวงเมืองประจิน ได้เห็นกับ เราคน น้อย ตั้งแต่สิงหาคม ไม่ได้ก็เราคน ไอ้ทูกไฟเลข
หลวงปู่เส็ง แห่งเมืองประจันตคาม
จะได้มีหนังเล่นเยอะ
อ่ะ
ๆโอ้ ดับ นี่หลวงปู่เส็ง เอา ต้องวี เราต้องวี หัวใจ แล้วก็ปากมีด้วย โอ้ยทาง นี่หูเบา ไป ใบหน้า ผ่องใสมีสง่าราศี พระ พระพุทธ นะ เราทุกอย่าง ในของโลก ปิดทองหลังพระ นั่งคุกเข่า ขอครั้งแรกยกขึ้นครั้งที่สองคำอธิษฐานเดียวถ้ายกไม่ขึ้นถือว่าคำอธิษฐานสมหวัง นี่มายกช้างนี่ยกช้างทอง เอ๊ะทำไมมันไม่ลงอ่ะ มองนี่ไม่ลงเลยเอาอะไรเขี่ยได้ไม่ลงอยู่แล้ว
นั่นแหละ
แบงค์20มันไม่ลงหรอกต้องแบงค์100แบงค์พันแบงค์500ลงปั๊บ ไม่แบงค์20มันลงมึบใช้นิ้วขวา
นั่งคุกเข่านั่ง
นะผู้หญิงใช้นิ้วกลางผู้ชายใช้นิ้วชี้ แล้วอธิษฐานยกขึ้นขอครั้งแรกยกขึ้นครั้งที่สองคำอธิษฐานเดียวกันถ้ายกไม่ขึ้นถือว่าคำอธิษฐานสมหวัง
ครั้งแรกนะครับ โอ้โหเบาหวิวเลย
เฮ้ย โห
สมหวังเนี่ย
มันจะหนักแบบ
โอ้ย สุดๆละ
ก็
เราดีกว่า
ขอโทษอันนี้ตัวเลขครับนะ
หวยจะออกแล้ววันนี้27ด้วย เดี๋ยว
ออกเลขเสื้อพี่แหละครับแต่ว่าปีนี้ต้องเพิ่ม
ไม่รู้ว่ามันจะออกเลขอะไรเนี่ย
ปีนี้ต้องเพิ่มครับ
วันที่เราไปจำได้ไหมของแสงสุรีอ่ะไปตอนยาว
เดี๋ยวเรามารอดูนะครับพี่บินจะเสี่ยง เซียมซี
เบิ่งเด้อ
สาธุหลวงพ่อเสงครับ วันนี้วันคล้ายวันเกิดผมนะครับ บินบรรลือเลขพันลึก แล้วก็มีหลายๆคนนะครับที่อยากจะได้เลขจากหลวงปู่เสงนะครับโดยทางผมเป็นคนผ่านผม อยากจะขอ หลวงปู่เสงสักหนึ่งตัวหนึ่งตัวก็ได้สองตัวก็ได้แล้วแต่นะครับขอทีเดียวนะครับจะไม่ เขย่าหลายหลายครั้งนะครับเอาความชัวร์ความมั่นใจของหลวงปู่เสงนะครับที่จะมอบให้กับผมนะครับ เงินจะได้ไปทำบุญนะครับแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วไป นะครับตัวไหนตัวนั้นนะครับหลวงปู่เสงตัวเดียวก็ตัวเดียวนะครับ ถ้าสองตัวก็ออกมาเลยสองตัวนะครับหลวงปู่เสงครับ สาธุ เอาละครับ ตั้งจิตอธิษฐาน นะ
โอ้ย
โอ้โหหลายตัวเลย
นี่
สี่ชิ้น
ทำไมครับตัวเดียวตัวเดียว
พี่เลี้ยงเลย
ขอตัวเดียว
ครั้งแรก
โทษผมก็จะเอาแรงไปคิดว่าจะขอเลขเดียวหรือว่าสองตัวพออันไม้เดียวก็หล่นมาไม้เดียวครับหลวงปู่เสง ฮะ
นี่ออกแล้วครับ
อะไรนะเอาแล้วครับหลวงปู่ จะมาบอกเลข แล้วแต่นะครับ
นี่
มึง
ออกมาแล้ว มือนะครับ
อะไรเนี่ย
18หรือ15หรือ1อะไร
แล้วแต่คนดูนะครับแล้วแต่ตาคนอีกนะครับทีนี้ดูดิ
16 19เลย
บางคนก็ดูเป็น15นะครับ
15 19 18ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
19ก็ได้18ก็ได้15ก็ได้ โอ้ยขอบคุณมากครับหลวงปู่เสงผมจะรีบไปซื้อเลยครับ
วันนี้ไปซื้อเลยครับหลวงปู่